สวัส ดี ครับ วันนี้ไม่ใช่ Roblox หรือ Melon Playground แต่วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก ก็เกมซอมบี้ กดไปเลยครับ สีแดง ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดี เราตั้งชื่อเราตั้งว่า เจ้า ของ ช่อง โคตร มั่ว 2 4อ้าวตั้งได้แค่นี้ อ้าว ยังไง แล้วก็แค่นี้นะ เจ้าของช่องโคตรมั่ว สีเขียวเลย
ในวันที่หนึ่งผมก็ได้เดินไปเจอซอมบี้ตัวหนึ่งแล้วก็ลูกหัวลากหัวคมๆ
เกมแรก เปลี่ยนปืน แตก
เจออีกตัวผมก็ถีบไปถีบไป ถีบจนล้มแล้วผมก็ซ้ำด้วยลูกซอง เจออีกตัวยิงว่าวไปหนึ่งนัด ถีบ ถีบล้ม ในวันที่สอง ผมได้เดินไป เจอซอมบี้สองตัวแล้วก็เอาลูกยาง
หัวคม
ซองระเบิดหัวทีละสอง ตุ่ม ได้ควักลูกโม่มาแล้วก็ยิง แต่ไม่ตายเลยเอาลูกซองระเบิดหัวแทนถีบ แล้วถีบ แล้วผมก็ถีบจนล้ม แล้วมันก็ลุกขึ้นผมถีบจนล้มแล้วโดนผมยิงแต่ไม่ตาย แล้วผมก็ยิงมันจนตาย มันมาเพิ่มอีกสองตัวผมก็เลยเข้าไประยะประชิดแล้วก็ระเบิดหัวอีกตัวอีกตัวผมก็ระเบิด แล้วผมก็ได้ไปซื้อของ
คำแรก เห็นตรง เนี่ยวิ่งเร็วนะครับอัพ100 บาท แล้วก็ซื้อนี่อันนี้ดีนะครับเนี่ยปืนลูกซองเนี่ยซื้อไป100 บาท ที่เหลือก็ไปเลยแล้วกัน เปลี่ยนลูกซอง ในวันที่3มา เอาเลยดูครับหัวแตกตาย ซอง นายพราน ตูม โคตรโหด เสียง ไป ซอมบี้ก็มา ซอมบี้ ลูกซองนายพรานเข้าไป ไปนอนลงไปนอน ให้ลงไปนอน ไปนอน หัวระเบิด ซื้อนี่ครับเร็ว ไปกันต่อ
ในวันที่ 4ผมได้ไปเดินดูแถวๆนั้นแล้วเอาลูกซองมา และดูตัวหมวกกันน็อกนะผมจะระเบิดหัวมัน
ขนาดตัวหมวกกันน็อกเดี๋ยวผมเอา
หมวกกันน็อกก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนม
เนี่ยขนาดตัวหมวกกันน็อกยังดัน
ขนาดกระสุนลูกโม่ยังไม่เป็นไรลูกซองจะเป็นไร ตูมไม่ตายนี่
หัวแตกอันนี้อันเดียวหัวแตก
หัวแตก ผมก็เดินไป แล้วเจอซอมบี้อีก3ตัวเอาลูกโม่มายิงแต่ไม่ตายผมเลยเอาลูกซองมาระเบิดหัว2ตัว เหลือตัวเดียวไอ้เสื้อดำผมก็เลย
หมอไม่ชอบความรุนแรง
ยิงมันไปแต่ไม่ตายผมก็เลยอัดตัวมันก็ถีบแล้วก็ถีบแล้วก็ยิงมันจนตาย แล้วผมก็เจออีก3ตัว ผมเลยยิงลงพื้นไป1ทีแล้วก็ชักกระสุนออกมารีแล้วผมก็ระเบิดหัว2ตัวที่เหลือ ผมก็เอาลูกโม่รัวยิงถีบ แล้วก็ถีบ มันเลยตาย แล้วผมก็ได้เงินมา300กว่า ตัดมาที่ช่วงซื้อของ
อัพวิ่งเร็วเลยนะครับตอนนี้ตังเราเหลือ700เอาอะไรดีตังเหลือ700เดี๋ยว ผมจะซื้อชุดอันไหนดีวะ เนี่ยผมอยากซื้อชุดไอ้อันเนี้ยมันมีไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว มันน่าจะอ่านแบบอันเก่าแล้วมั้งมันเลยเอาออกไปละ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้นะไอชุดสีขาวเนี่ย
ในวันที่5ผมก็ได้เดินถือลูกซองไปกลางทุ่ง เจอซอมบี้4ตัวผมก็เลยยิงไป2ตัว เหลือตัวหมวกกันน็อกสีส้มผมก็เลยยิงไปทะลุหัว2เดินไปเจอซอมบี้อีก5ตัวผมก็เลยยิงเก็บไป2ตัว เหลือ3ตัวผมก็เลยยิงเก็บไปอีก2ตัว เหลือไอ้ตัวเสื้อขาวผมก็เลยเอาลูกโม่รัวยิงตายไป แล้วทีนี้ผมเดินเจอซอมบี้เป็นเบื่อผมก็เลยเก็บไป2เอาลูกโม่มารัวยิง แล้วก็ตุ่ม
ตัวสุดท้ายครับ
โอ้ยเหลือหมวกกันน็อกฟ้าตัวเดียวผมก็เลย ยิงหัวมันไป
อะไร
ยิงหัวมันไป ได้เงินมา500 บาท ตัดมาที่ช่วงซื้อของ
ชุดได้ยัง ซื้อชุดให้คนขับเคลื่อนนี่นะ อีกนานอ่ะ อีกนานอ่ะบอกเลยอีกนานอ่ะ ถ้ามันมีบาเลตบาเลตอยู่ไหน บาเลตอยู่ไหน เฮ้ย AW อยู่ไหนนี่ไง AWM ครับผมจะซื้ออันนี้แล้วค่อยซื้ออันนั้นมา
วัน ที่ 6 ผมได้เดินถือลูกซองไปที่เดิมแล้วก็เจอซอมบี้4ตัว รอบนี้มีหมวกกันน็อกสีชมพู2ผมก็เลยยิงเก็บไป1เหลืออีก1ผมก็เลยยิงไป เวฟที่2ผมเจอซอมบี้มา5ตัวผมก็เลยยิงเก็บไป2ตัว เหลืออีก3ตัวผมก็เลยยิงไป1แล้วก็รัวยิง แต่ไม่โดน ผมก็เลยรัวยิงไป แล้วผมก็ถีบมันแล้วผมก็เอาลูกซองมายิงมัน เว็บที่3ผมเจอซอมบี้มาเป็นเบื่ออีกครั้ง แล้วผมก็ยิงมันไป แล้วผมก็ยิงมันไปยิงมันไปทะลุ2ก็ยิงมันไปผมก็ยิงไอ้ตัวอ้วก ผมก็ถีบมันแล้วผมก็ยิงหัวมัน จบได้มา580 บาท ตัดมาที่ช่วงขายของ
อันนี้ก็ได้นะไอ้เนี่ย เห็นไหม เอเนี่ย อะไรอ่ะ เนี่ย คา98ได้นะมันก็ได้คา98ก็แรงอยู่ ไม่เอาละไป
วันที่7เริ่มมาผมเจอซอมบี้เยอะ ขึ้นแล้วผมก็ยิงไป ก็ยิงไปเรื่อยๆจนหมวกกันน็อกผมก็ยิงมันจนตุยแล้วผมก็ยิง โลก เว็บนี้เริ่มมีซอมบี้วิ่งเข้ามาผมก็เลยยิงไป ยิง ตัวเสื้อขาวผมก็ถีบมันแล้วก็ยิงไอ้ตัวเสื้อส้มแล้วผมก็ เอาลูกโม่จะยิงไอ้เสื้อขาวแต่ผมก็
ของฟรี ทีละนิ่ง ทีละนิ่งรอบนี้
ขอโทษครับแล้วผมก็ยิงอันนี้ไป
ทีละนิ่ง
ก็ลูกซองยิง แล้วผมก็ยิงไอ้นี่ไปอีก2ตัวก็ยิงแต่2ตัว
โอ๊ยทำไมไม่ตาย
แต่ไม่โดนมันวืดปั๊บผมก็ถีบไปแต่ไม่โดนผมก็เลยระเบิดหัวมันอีก2 ตัวไป
ทีละนิด
แล้วก็จบเวฟได้เงินมา600 บาท ตามไปช่วงซื้อของ
อัพ ความเร็ว นี่ดูบาเลตได้ยัง เฮ้ย ไม่ใช่ ชอบพูดผิดตลอด โอเค AW นะครับ 3,000
วันที่8ผมได้เดินไปที่เดิมอีกครั้งท้องฟ้าก็เริ่มมืด เริ่มมีตัววิ่งมาแล้วผมก็ยิงไป เจอตัวหมวกกันน็อกยิงไปอีก ผมก็ยิงมันไปยิงมันไปแล้วผมก็ถีบมันแล้วผมก็ยิงมันไปแล้วผมก็จะพากแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็ยิงมันไปยิงมันอีกรอบแล้วผมก็จะพากนรกไปแล้วผมก็จะยิงไอ้ตัวหมวกกันน็อกจนตายแล้วผมก็เห็นตัวผู้หญิงผมไม่ออมมือที่จะฆ่ามันแล้วผมก็เจอซอมบี้เป็นเบื่อแต่ผมก็สามารถฆ่ามันได้ทั้งกลุ่มด้วยลูกซอง แค่กระบอกเดียวแล้วผมก็เจอซอมบี้ใส่หมวกกันน็อกผมก็ยิงมันจนหัวแตกแล้วผมก็ยิงมันอีกตัว ผมก็เหลือตัวเดียวที่เป็นซอมบี้หญิงแล้วผมก็ระเบิดหัวมันไปแล้วผมก็ยิงอีกตัวไปเหลือเสื้อแดงผมก็ ยิงมันใกล้ๆแบบระยะเผาขน ได้เงินมา700 บาท มันให้ผมเลือกคะแนนตามมาที่ช่วงซื้อของ
3,000ไปแล้ว
วันที่9ผมก็ได้เดินไปเจอซอมบี้ผมก็เลยยิงมันไปแล้วผมก็เลยเจอตัววิ่งที่เป็นผู้หญิงผมยิงมันไปแต่อีกตัวผมก็ยิงมันแล้วก็ยิงไปยิงอีก2ตัวแล้วผมก็ถีบผมก็ยิงมันไป เจอซอมบี้วิ่งยิงมันแล้วผมก็ถีบมันยิงมันผมยิงไปอีก2ตัวยิงมันไป จม ผมก็ยิงตัวหมวกกันน็อกมันไม่ถอยผมก็เลยยิงมันไป ตัวหมวกกันน็อกอีกตัวผมก็เลยรัวกระสุนเข้าใส่มันจน ผมก็เจอซอมบี้มาเป็นเบื่อผมก็เลยถอยนิดหน่อยแล้วผมก็ยิงมันแล้วไอ้ตัวสีส้มมันมาทำไมผมก็ยิงมันแล้วผมก็ถีบมันแล้วก็ยิงมันระยะเผาขนจนตุย ผมก็ยิงมันอีกรอบแล้วผมก็ยิงมันไป มันจะอ้วกใส่ผมผมเลยถอยมาแล้วผมก็ยิงมันอีกรอบแล้วผมก็ ยิงมันระยะเผาขนอีกตัวก็ยิงระยะเผาขน ผมเลยเดินเข้าไปหามันเลยยิงระยะเผาขน
ได้
ได้เงิน800 บาท ตามมาที่ช่วงขายของ วันที่10ผมรู้สึกลางไม่ดียังไงไม่รู้ผมก็เลยถีบมันไปแล้วเอาลูกซองยิงแล้วก็กับระเบิดก็จะใกล้ระเบิดแล้วผมก็เลยล่อมันมาแล้วก็ระเบิดตู้มแล้วผมก็ตาย ไม่นะ ผมตายแล้ว
ยังบ่ทันได้ตั้งตัวเลย โอ้ย หยังวะ ไม่เรื่องมัน
ผมก็มีอารมณ์หัวร้อนนิดหน่อยแล้วก็ไประบายกับซอมบี้ ปุ่ม ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเศร้ามากที่เสีย ผมไป ผมไม่อยากมีเรี่ยวแรงจะซื้ออะไรแล้ว
เดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะครับ มาต่อ EP หน้านะ บ๊ายบาย